โอเคครับสวัสดีท่านผู้ชมนะสวัสดี FC ช่องวิศวะตกปลาทุกท่านทุกคนด้วยแล้วกันวันนี้ผมจะมาแชร์เทคนิคในการปั้นเหยื่อตกปลานิลสำหรับผมนะครับวันนี้ก็จะใช้เป็นตะขอ 0.8 นะปกติผมใช้ 0.8 แล้วก็ 0.5 แต่วันนี้จะใช้ 0.8 เดี๋ยวมาดูการปั้นกันเนาะนี่เม็ดโฟมนะครับวันนี้กะว่าเม็ดโฟมถุงนี้หมดถึงจะกลับบ้านนะครับโอเคเดี๋ยวมาดูการปั้นเหยื่อนะครับมาเลยใกล้ๆครับตากล้อง นี่นะอันดับแรกเลยของผมนะผมจะปั้นแบบ ให้ข้างในแข็งก่อนนะข้างในแข็งก่อนนะจะเป็นประมาณนี้นะครับจากนั้นนะครับก็ ปั้นด้วยรอบ2อันนี้เขาเรียกการอ่อยในตัวนะบางคนก็ใช้ เทคนิคนี้ว่าเป็นการปั้นเหยื่อแบบ2ชั้นนะครับ2ชั้นนะข้างในจะแข็งข้างนอกจะแตกตัวง่ายเวลาเหยื่อเราลงไปสู่พื้นดินเสร็จปุ๊บนะครับไอ้ที่อยู่ข้างนอกเนี่ยมันจะ ละลายออกแตกออกนะครับเรียกฝูงปลาไอ้อยู่ข้างในมันก็จะแข็งปลาใหญ่มันก็จะมีโอกาสที่จะได้กินเหยื่อพวกนั้นพวกปลาเล็กมันก็จะกินในพวกนี้นะครับทีนี้เม็ดโฟมนะครับเดี๋ยวมาดูวิธีการเกี่ยวเม็ดโฟมของผมนะอันนี้ตะขอ 0.8 นะตะขอ 0.8 เดี๋ยวสักครู่นึง เม็ดโฟมนี่ผมเตรียมมาถุงใหญ่มากวันนี้นะครับไม่ต้องกลัวหมดนะครับแต่จะตกยังไงให้หมดแค่นั้นเองเม็ดโฟมอ่ะ เนี่ย ถ้าเราตกให้เม็ดโฟมหมด วันนี้น่าจะอีก 4-5 วันถึงจะหมดนะการเกี่ยวตะขอนะครับเกี่ยวเม็ดโฟมก็จะใช้ประมาณนี้นะครับอย่าพยายามเกี่ยวให้ปิดตาเบ็ดนะอย่าเกี่ยวปิดตาเบ็ดหรือว่าเกี่ยวปิดตัวเกสรมันนะครับจากนั้นเราก็ทำการ นะครับแปะเข้าข้างปั้นเหยื่ออย่างนี้เลยนะครับหรือเราอาจจะ ฝังเข้าไปข้างในก็ได้อันนี้แล้วแต่เทคนิคของแต่ละคนนะครับของผมก็จะแปะเข้าข้างเหยื่อหรือแม้ก็อาจจะทำเป็นการฝังเข้าไปลักษณะนี้นะครับฝังเข้าไปลักษณะนี้นะ โอเคจากนั้นก็ นวดอีกรอบหนึ่งนะนวดอีกรอบหนึ่ง โอเคเป็นอันเสร็จสับแล้วแค่นี้นะครับ